รวบรวมทุกสถานการณ์เกี่ยวกับ Toyota Hilux Generation ใหม่ที่จะเปิดตัวในไทยเป็นที่แรกในโลกกับการเปิดตัวรถกระบะที่มียอดจำหน่ายมากที่สุดในโลกและขายทั่วโลก แม้ว่าเจนนี้จะลากขายมาครบ สิบ ปี แต่ยอดจำหน่ายของเขาก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งนำหน้าคู่แข่งหลักในไทยอย่าง Isuzu D-Max ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งอย่างยาวนานในตลาดเมืองไทย และที่ออสเตรเลียก็ยังสามารถตีตลาดสู้กับ Ford ได้อย่างดุเดือด อินโดนีเซียก็สามารถเบียดกับ Mitsubishi Titan และยังไม่รวมที่แอฟริกา บราซิล และแถบอเมริกาใต้ Toyota Hilux รุ่นนี้ยังทำตลาดและยังขายอย่างต่อเนื่อง เจนใหม่ใกล้จะมาวิ่งทดสอบที่ไทย แม้ว่ารุ่นใหม่จะไม่ได้แพลตฟอร์มหรือว่าโครงสร้างใหม่ยังใช้โครงสร้าง จี โอ เอ และพื้นฐาน IMV ร่วมกับ Vigo Revo รวมไปถึง Toyota Fortuner รุ่นใหม่ด้วย แม้ว่ายังเป็นแพลตฟอร์มเดิมแต่มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ด้านหน้ารวมไปถึงตัวถังภายนอก ด้านท้าย ส่วนหัวเก๋งต้องรอลุ้นว่าภายในเขาจะมีการปรับเซตในส่วนของอุปกรณ์นะทั้งหน้าจอต่างๆนะครับให้กับลูกค้าไหม ส่วนรุ่น จี อาร์ ต้องรอลุ้นนะว่าจะมาพร้อมกับรุ่นมาตรฐานหรือเปล่า แต่แน่นอนว่ารุ่นนี้นะ จี อาร์ ก็ยังทำตลาดในเมืองไทยอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เปิดตัวมายอดขายยอดจำหน่ายก็ถือว่าเกินเป้าหมายสำหรับ Toyota ที่ตั้งไว้กับรถกระบะสมรรถนะสูง แม้ว่าจะมีการปรับเซตในส่วนของช่วงล่างเพิ่มเติมจาก Hilux Revo และมีการอัปเกรดในส่วนของเครื่องยนต์ สองจุดสี่ และสิ่งที่น่าจับตามองนั่นก็คือการนำเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร มาเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ และเมืองไทยจะได้ใช้ไหมกับระบบไฮบริด แต่แน่นอนว่ารุ่นนี้เครื่องยนต์ไฮบริดมีจำหน่ายยังต่างประเทศแล้วส่วนที่ไทยก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะเอาใจคนไทยมากน้อยแค่ไหนนะ สาวกพี่โตก็ต้องรอลุ้นและเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จะมีการเพิ่มแรงม้าแรงบิดมาให้ไหมเมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้วถือว่ายังมีแรงม้าแรงบิดน้อยกว่า Isuzu D-Max รวมไปถึง Ford Ranger Titan Navara และยังไม่รวมกระบะ อี วี จากจีนอีก วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปส่องสเปคของเครื่องยนต์ Hilux Generation ใหม่นะที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้และในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะ ห้า สิ่งที่จะทำให้แฟนๆว้าวได้หรือไม่กับ Revo เจนใหม่นะจะชื่อ Revo เดิมหรือว่าจะเป็นชื่อที่เขาจดสิทธิบัตรอย่าง Travo นะครับก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับว่าชื่อใหม่จะใช้ชื่อนั้นไหมหรือจะเป็น Revo Minor Change Big Model Change ในช่วงไหนก็ต้องรอติดตามนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะไปส่องสเปคแล้วก็ ห้า ข้อที่ทำให้แฟนๆว้าวได้หรือไม่กับ Hilux Generation ใหม่ ส่องขุมพลัง Toyota Hilux Generation ใหม่กับ สองจุดสี่ และ สองจุดแปด รวมไปถึงระบบไฮบริดที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ เมื่อเทียบกับคู่แข่งจะสามารถสู้กับคู่แข่งได้หรือไม่และเจนใหม่ สองจุดสี่ จะได้ปรับแรงม้าแรงบิดรวมไปถึง จี อาร์ กับเครื่องยนต์ วี ซิกซ์ สามจุดศูนย์ ลิตร สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนำมาส่องสเปค แล้วก็ขุมพลังใหม่ของ Toyota Hilux นะครับ หลังจากที่มีการจดสิทธิบัตรไปในชื่อ Travo นะ แต่ต้องรอดูอีกทีว่าเขาจะใช้ชื่อนี้ไหมนะครับ ก็เลยวันนี้พาเพื่อนๆนำมาส่องสเปค หรือว่าอัปเดตในส่วนของเครื่องยนต์ ระบบไฮบริดต่างๆนะครับ ว่าจะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยไหมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการขายในส่วนของระบบไฮบริดหรือว่า Revo Hybrid นะครับที่ต่างประเทศนะที่ออสเตรเลียแล้วก็ที่แอฟริกากับมอเตอร์ขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย แต่ก็ช่วยในส่วนของการประหยัดน้ำมันมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วยลดภาระของแบตเตอรี่ วันนี้เรามาส่องสเปคกันดูว่าจะเป็นยังไงกับเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ของ Hilux Travo วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆนำมาส่องสเปคนะครับสำหรับขุมพลังนะที่ใช้ใน Hilux Gen ใหม่ยังเป็นขุมพลังในตระกูล หนึ่ง จี ดี เหมือนเดิมทั้ง สองจุดสี่ และ สองจุดแปด ลิตรนะครับ สองจุดสี่ ต้องรอดูว่า Toyota จะมีการเพิ่มในส่วนของแรงม้าแรงบิดไหมเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Isuzu ก็มี สองจุดสอง ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า Titan นะครับก็มีให้เลือกนะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แล้วก็ สองร้อยสี่ แรงม้า Ford นะครับ สองจุดศูนย์ ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ก็ถือว่ายังน้อยกว่าคู่แข่งนะครับกับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ส่วน สองจุดแปด นะที่ขายยังต่างประเทศที่เราจะพูดถึงก็เป็นขุมพลังที่มีทั้ง สองร้อยสี่ แรงม้า และ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าในตัว จี อาร์ ซึ่งใน สองจุดแปด นะครับ สองร้อยสี่ แรงม้าที่ต่างประเทศเขาก็มีในส่วนของระบบไฮบริดนะครับเข้ามาทำงานช่วยในส่วนของเครื่องยนต์นะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะประหยัดน้ำมันราว สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากอัตราการสิ้นเปลือง สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะเพิ่มเป็น สิบสามจุดหนึ่งห้า กิโลต่อลิตร ก็ถือว่าเข้ามามีบทบาทค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะอัตราการสิ้นเปลืองก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะสำหรับมอเตอร์ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ หากรุ่นใหม่นะครับมีการเพิ่มในส่วนของมอเตอร์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะอาจจะทำให้อัตราการสิ้นเปลืองดีขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้น รวมไปถึงช่วยถนอมแบตเตอรี่นะครับรวมไปถึงการออกตัวการเร่งแซงต่างๆ ก็จะดีขึ้นแรงม้าอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่าที่มีอยู่ณตอนนี้ อย่างเช่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับก็คือมีแรงม้าที่น้อยกว่าคู่แข่งในตลาดณเวลานี้นะถือว่า Toyota รุ่นนี้ก็ขายมาครบ สิบ ปีแล้วนะครับเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะจนถึงปี สองพัน พันยี่สิบห้า นะครับก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบ นะจะเป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้วนับว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานสำหรับ Toyota Hilux นะครับ เจนใหม่จะมาหากระบบไฮบริดนะครับยังเป็น สี่สิบแปด โวลต์ก็มีประจุอยู่ที่ สี่จุดสาม เอช เอ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดหก ถือว่ายังมีขนาดเล็กอยู่เพราะว่ารุ่นนี้นะมีการติดตั้งไว้ที่เบาะด้านหลังของตัวรถแล้วก็ไม่กระทบต่อภายในห้องโดยสารนะครับทั้งแบตเตอรี่ไฮบริดและตัวแปลง ดี ซี นะได้รับการป้องกันนะไม่ให้น้ำเข้านะนับว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่ Toyota เลือกใช้กับ Hilux Revo เจนปัจจุบันนะครับที่มีขายอย่างต่างประเทศแต่ที่ไทยนะครับยังไม่มีระบบไฮบริดนะครับซึ่งหากเจนใหม่นะ Hilux Travo นะจะชื่อนี้ไหมก็ต้องรอดูปลายปีนะครับมีระบบไฮบริดแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบแปด โวลต์หรือว่าใหญ่กว่านี้นะครับก็จะทำให้แรงม้านะในส่วนของเครื่องยนต์ก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะโดยเฉพาะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าหากว่าไม่มีการปรับจูนแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับก็จะน้อยกว่าคู่แข่งอย่างที่บอกไปทั้ง Isuzu เอง Ford นะครับ Titan รวมถึง Nissan Navara นะครับแรงม้าแรงบิดก็จะน้อยกว่าคู่แข่งไปเลยนะสำหรับ สองจุดสี่ แต่ สองจุดแปด ก็ถือว่าเขามีให้เลือกทั้ง สองร้อยสี่ แรงม้าแล้วก็ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าในรุ่น จี อาร์ นะครับหากมีระบบไฮบริดเข้ามาก็จะเป็นกระบะรุ่นแรกในบ้านเรานะครับที่มีระบบไฮบริดเข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์แล้วก็จะเป็นเจ้าตลาดใส่มาด้วยนะครับแน่นอนว่ายอดขายยอดจำหน่ายความเชื่อถือนะน่าจะดีกว่าค่ายอื่นนะครับและจะทำให้ยอดขายของ Toyota ยิ่งจะเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถรักษาแชมป์ในส่วนของยอดขายกระบะต่อจาก Revo นะครับเหมือนกับ Vigo ส่งต่อมาที่ Revo นะครับจนมาถึงรุ่นใหม่อย่าง Travo นะตามชื่อที่เขาจดสิทธิบัตรไปส่วนตัว จี อาร์ นะครับอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้นะครับมีลุ้นนะจะได้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี ซิก นะครับแต่ต้องรอดูว่านะเขาจะนำเข้ามาทำตลาดไหมหรือจะเป็น Tacoma เข้ามาแทนนะครับ Tacoma รุ่นนี้ก็ถือว่ามีเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างที่จะมีแรงม้าแรงบิดเมื่อเอามาเทียบกับ Ford วี ซิก ก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ต่อกรที่ดีเลยส่วนราคานี่หลายคนก็เป็นห่วงนะว่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นอีกเยอะไหมสำหรับ Hilux เจนใหม่แน่นอนว่าอย่างน้อยก็ต้องมี หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น นะครับสำหรับรถ Hilux เจนใหม่อย่างยิ่งมีระบบไฮบริดเข้ามายิ่งจะทำให้ตัวรถเพิ่มขึ้นแล้วก็การ service ต่างๆน่าจะมีความยุ่งยากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าบ้านเรายังไม่คุ้นเคยแต่ต้องรอดูระหว่าง สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด รุ่นไหนจะมีไฮบริดก่อนกันในไทยนะส่วนต่างประเทศเขาได้ใช้แล้วสำหรับ Revo นะครับปลายปีนี้รู้กันว่า Hilux เจนใหม่จะใช้เครื่องยนต์ไฮบริดในรุ่นไหนหรือว่าเรายังจะไม่ได้ใช้ระบบไฮบริดในกระบะของ Toyota รอติดตามแล้วแฟนนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ Hilux รุ่นใหม่นะครับจะได้เครื่องยนต์ไฮบริดไหม สองจุดสี่ จะถูกปรับจูนให้มีแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นจากเดิมหรือเปล่าแล้วก็ สองจุดแปด นะครับแน่นอนแรงอยู่แล้วถ้ามีไฮบริดเข้ามาก็จะช่วยประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น เผย ห้า ปัจจัยสำหรับ Hilux เจนใหม่นี้อาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่ทั้งหมด ยังใช้พื้นฐาน IMV ร่วมกับ Vigo และ Revo แม้ตัวรถจะมีความแตกต่างในส่วนของดีไซน์ด้านหน้ารวมไปถึงการออกแบบด้านท้ายใหม่ และยังมีในส่วนของภายในแผงแดชบอร์ดที่จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ พร้อมทั้งการอัปเกรดในส่วนของระบบไฮบริดและยังมีขุมพลังที่เป็นขุมพลังแห่งอนาคตใน Hilux เจนใหม่นี้ พร้อมดีไซน์การออกแบบที่สวยหรูสำหรับ Hilux Generation ใหม่นะครับหลังจากมีรถหลุดวิ่งทดสอบไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวันนี้มี ห้า ปัจจัยมาฝากแฟนๆเกี่ยวกับตัวรถรุ่นใหม่ของ Toyota นะครับการปรับโฉมรอบนี้นะครับก็จะคล้ายกับ Camry นะ เอ ซี วี เจ็ดสิบ และ เอ ซี วี แปดสิบ ในรุ่นปัจจุบัน แน่นอนว่าโครงสร้างตัวถัง โครงสร้าง IMV ยังจะได้ไปต่อแล้วก็ใช้กับ Hilux เจนใหม่ด้วย รวมไปถึงชิ้นส่วนตัวถังบางจุดนะครับยังใช้ร่วมกับ Revo ซึ่งก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้ที่สื่อในบราซิลได้ลงข่าวว่านะชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนของ Revo ยังจะเอามาใช้กับรุ่นใหม่ สังเกตได้จากรถที่วิ่งทดสอบนะในส่วนของหัวเก๋งกระจกมองข้างรวมไปถึงกระจกบานหน้าและกระจกบานหลังนะครับอาจจะเป็นการนำมาทดสอบแต่ก็จะมีการปรับ detail นะเส้นสายของตัวรถให้แตกต่างไปแต่วัสดุนะชิ้นส่วนต่างๆยังจะใช้ร่วมกันอยู่ ในส่วนของภายในนะครับแน่นอนว่าจะมีการปรับในส่วนของแผงแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้ารวมไปถึงแผงประตูด้านข้างใหม่ทั้งหมดแน่นอนรวมไปถึงเบาะนะจะมีการปรับลวดลายให้ดูทรงสปอร์ตแล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นนะแต่ภายในนะยังจะไม่มีการอัปเกรดหรือว่าความกว้างนะยังจะเท่าเดิมแต่วัสดุอุปกรณ์จะมีความพรีเมียมนะเหมือนกับสื่อออสเตรเลียลงความเห็นว่าจะได้กลิ่นไอของกระบะทาโคม่าที่ขายอย่างฝั่งอเมริกานะในส่วนของภายในถ้ามาทรงนั้นถือว่าหน้าจอก็จะใหญ่ขึ้นทั้งหน้าจอตรงกลางหน้าจอเรือนใหม่จะมีความสวยงามนะเป็นแบบ แอล อี ดี นะ Full แอล อี ดี มาให้เลยรวมไปถึง Air Auto เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะก็จะมาในรุ่นนี้นะครับระบบความปลอดภัยต่างๆมันอาจจะใส่มาให้เต็มเพราะว่ารถจีนพี่จีนมาแน่นซะเหลือเกินสำหรับ ดีไซน์แล้วก็ออปชั่นต่างๆในส่วนข้อที่สาม Hilux เจนใหม่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดแน่นอนว่ามีจำหน่ายอย่างที่ออสเตรเลียแอฟริการวมไปถึงนิวซีแลนด์และตลาดอื่นนะที่ไม่ใช่ที่ไทยนะครับยกเว้นที่ไทยนะยังไม่มีรุ่นไฮบริดแต่จะเป็นมอเตอร์ขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะที่ขายก่อนหน้านี้นะเพื่อที่จะลดปัญหาในส่วนของมลพิษแล้วก็ภาษีต่างๆนะครับรวมไปถึงการทำให้ผ่านมาตรฐานยูโรซิกด้วยนะสำหรับเครื่องยนต์รุ่นใหม่แต่ สองจุดสี่ จะมีการปรับจูนในส่วนของแรงม้าแรงบิดเพิ่มไหมต้องรอดูว่าตัวเลขเขาจะออกมาที่เท่าไหร่ส่วน สองจุดแปด มีพละกำลังให้เลือกทั้ง สองร้อยสี่ แรงม้าและ ส องร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ในส่วนข้อที่ สี่ นะครับ การปรับปรุงช่วงล่างใหม่ รวมไปถึงระบบสั่นสะเทือนต่างๆ จะมาพร้อมกับรุ่นใหม่นี้จะมีการปรับเซตช่วงล่างให้มีความคมและมีความแน่นเวลาเข้าโค้งนะ ก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้น และปรับเซตช่วงล่างให้ดู firm ขึ้นกว่ารุ่นโฉมปัจจุบันที่มีปัญหานะ หลายคนอาจจะบอกว่านุ่มย้วยนะ หรือว่าเข้าโค้งไม่มั่นใจ รุ่นนี้นะจะมีการปรับให้ดูดีขึ้นกว่าเดิม ต้องมาดูว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนสำหรับ Hilux Gen ใหม่ สำหรับข้อที่ ห้า นะครับ รับรองว้าว แล้วก็แรงประหยัดน้ำมันแน่กับเกียร์ลูกใหม่เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะ เพื่อที่จะเพิ่มความราบรื่นนะ smooth ยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ พร้อมกับการประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะ หากเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด เหมือนคู่แข่ง Isuzu นะ ทั้ง D-Max แล้วก็ Mu-X นะครับ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ MaxForce สองจุดสอง แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ หาก Revo Gen ใหม่หรือว่า Travo Gen ใหม่ รวมไปถึง Fortuner นะ ใส่เกียร์ แปด สปีดมารับรองว่าการขับขี่นี่จะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่า สอง ค่ายนี้นะเหมือนจะใช้บริษัทเดียวกันนะในการผลิตเกียร์นะหากเป็น แปด สปีดรุ่นใหม่ก็ถือว่าการรอคอยนะก็ยังได้เกียร์ลูกใหม่นะครับ แม้ว่ายังจะใช้พื้นฐานเดิมกับ Revo ก็ตาม ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะสำหรับลูกค้าที่มี Revo อยู่ก็สามารถใช้ชิ้นส่วนกับรุ่นใหม่ได้นะ ก็ถือนำไปแปลงหรือว่าดัดแปลงนะเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับตัวรถได้มากขึ้นนะ เพราะว่ายังใช้อะไรชิ้นส่วนคล้ายกัน แล้วก็บางตัวก็ยังใช้ตัวเดียวกันนะครับ ก็ต้องรอดูนะว่าแนวทางของเขาจะออกมาดีไซน์แตกต่างจาก Revo มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วแฟนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ Hilux Generation ใหม่นะครับที่กล่าวไป ห้า ข้อนี้ ถ้าเกียร์ลูกใหม่ก็ถือว่าดี รวมไปถึงการปรับเปลี่ยน detail ภายในนะครับ แม้ว่าห้องโดยสารหัวเก๋งที่เขานำมาทดสอบนะครับ ยังจะมีขนาดเท่าเดิมแต่ถ้ามีการปรับเซตในส่วนของคอนโซลแผงเดชบอร์ดใหม่ทั้งหมดนะเหมือนกับ Tacoma นะที่ขายอยู่ในฝั่งอเมริกา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจเลยสำหรับ Hilux Gen ใหม่นี้นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะต้องรอดูว่า สองจุดสี่ จะมีการเพิ่มแรงม้าแรงบิดไหม ส่วน สองจุดแปด ของเขาแรงอยู่แล้ว แล้วก็ระบบไฮบริดนะครับในไทยจะได้ใช้ไหมในเจนนี้ รอดูอีกทีว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปีหรือว่างาน Motor Expo นี้หรือไม่หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ต้องรอติดตามครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชมนะครับห้าข้อที่กล่าวไปแฟนๆชอบข้อไหนลองคอมเมนต์ก่อนเลยนะครับใต้คลิปนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ และยังมีทีเด็ด สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะมาอัปเดต